สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมอ่ะ คันนี้นะครับต้องบอกว่าเดิมทั้งคันเลยนะครับเดิมทั้งคันเลยไม่มีของแต่งเลยนะไม่มีของแต่งเลยแต่งแค่นี่เป็นไงกระจกแล้วก็ที่จับโทรศัพท์นะครับแค่นี้ นอกนั้นนี่ต้องบอกว่าโคตรเดิมเลยนะ เดิมทั้งคันเลยนะครับเดิมทั้งคันยางเป็นยางเดิมออกจากศูนย์นะเอางี้แล้วกันนะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมเข้าแล้วนะฮะตอนนี้ที่ร้านผมเนี่ยท่านนับรวมคันนี้มีอยู่ 3 คันนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น CB 500F ปี 2019 นะครับปี 2019 เรือนไมล์เปลี่ยนแล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับผมคันนี้นะครับใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ 6,600 บาทนะครับ 6,600 บาทผ่อน 3,400 กว่า 3,480 กว่าบาทนะครับ4 ปีจบเลยออกรถไม่แพงผ่อนก็ถูกได้500ไปขับนี่ สบายสบายออกทริปก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ใช้ในเมืองก็ได้นะฮะโอเคนะ เรามาดูตั้งแต่ข้างหน้าไปเลยนะครับข้างหน้าไปเลยนะไฟสวยๆนะครับรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนัก ใดๆทั้งสิ้นนะออกรถไม่แพงนะครับสภาพโดยรวมสวยนะเครื่องสวยๆนะครับผมนี่ โช้คสวยๆนะเครื่องก็สวยๆนะครับชุดสีก็สวยๆนะประมาณนี้นะโดยรวมสวยอะนะครับผม ยางอาจจะมีการใช้งานบ้างแล้วนะครับเพราะว่ามันประมาณ 20,000 กว่าโลละนะครับผม ยางเป็นยางเดิมจากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนนะ ชุดสีก็สวยๆนะไม่ตรงไม่แตกอะไรท้ายเดิมจากโรงงานนะครับผมท้ายเดิมจากโรงงานแล้วของแต่งมีอีกชิ้นหนึ่งนะท่อนะครับ รีโยวินเพาะนะเพาะนะ อันนี้เพาะนะครับผมเพาะใช้ได้เลยนะจานวงจานเบรกผ้าเบรกก็ใช้ยาวๆนะครับผม ใช้ยาวๆนะ ชุดสีข้างหลังก็สวยๆนะไม่ตรงไม่แตกนะครับผมเบาะสวยๆนะฮะข้างนี้ก็สวยๆเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆเนียนๆนะครับผมตามสไตล์ Bike Nice Shop เนียนทุกคันอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมนี่จานวงจานเบรกหน้าผ้าเบรกหน้าก็เต็มๆใช้ยาวๆนะประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะ โดยรวมผมว่าโอเคนะสวยเลยนะครับสวยๆเลย สวยๆเลยนะครับผม คราวนี้เรามาดูเลขไมล์กุญแจ2ดอกนะ กุญแจ ไม่ผมจำไม่ได้รถมันเยอะเกินนะดอกเดียวเดี๋ยวผมดูให้นะ อาจจะมีดอกเดียวนะครับผม 21,000นะครับคันนี้ 21,000 ถังสวยๆเบาะสวยๆนะครับผมเบาะสวยๆ อ่ะ เรามาซัดเครื่องกัน ซัดทีเดียวอยู่เลยนะ เสียงเนี่ย ไม่ได้ลั่นมากนะแต่ผมว่ามันเพราะนะครับผม เพราะเลยเครื่องทำงาน 100% ระบบทำงาน 100% นะระบบไฟทำงาน 100% เอาไปใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะภาษีครบรถบ้านมือเดียวนะ จบไปนะรถบ้านมือเดียวขอบคุณครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมใครหารุ่นนี้อยู่นะตอนนี้ที่ร้านผมมีอยู่ 3 คันนะครับมีปี 18 ปี 19 แล้วก็ปี 21 นะครับ CB 500F นะใครหารุ่น 500 อยู่ลองมาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะครับ ลองมาดูที่ Bike Nice Shop ได้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมโอเคใครสนใจคันนี้ยังไงโทรมาได้เลยนะครับ 0826871231 นะครับผม 0826871231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับโอเคนะ ผ่อนไม่แพงนะครับผมออกรถคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำออกรถอยู่ 6,600 บาทนะ 6,600 บาทผ่อน 3,400 กว่า 3,480 กว่าบาท 4 ปีจบเลย ง่ายๆ สบายๆนะครับผมถูกกว่ามือหนึ่งนะเกือบแสนนะเอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆเอาลืมบอกไปราคาเงินสดนะครับราคาเงินสด 119,000 บาทโคตรดีนะ 119,000 บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ 125,000 บาทนะครับฟรีค่าบริการทุกอย่างนะครับผมโอเคใครสนใจยังไงก็ทักมาได้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ